สวัสดีครับ พี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะ ตอนนี้อยู่ในเกม rov ในโหมดลงแรงนะครับผม ตอนนี้ผมก็แรง Commander สอง สอง เอ้ย ห้า ดาวแล้วครับ วันนี้นะผมมาลงแรงกับเพื่อนนะครับ ก็คือจูนั่นเองนะครับ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
โอเค กดแบบเดียวไปเลย <laughs> หยอกหยอก
ไม่ใช่
หยอกอ่ะปะปะปะลุยกัน
นี่เราให้ commander พาไดมอนด์
เฮ้ย ใครแบกกันแน่
นี่ commander ต้องแบกแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราซ้ำให้เลยนาย นายเต็มที่เลย
เฮ้ยนายต้อง carry แล้วเพื่อน
เข้าสู่เกม ไปแล้วครับ วิ่งหน้าวิ่งไป อันนี้ทีมเรานะครับ ก็เตียวเซียนเมดนะ บันดันโลมนะ สลิมเป็น carry นะครับผม ล็อกซี่หลุดครับ ไม่ใช่ ล็อกซี่ดัสเลเยอร์เลนนะ ป่าเป็นไบค์ครับผม ฝั่งตรงข้ามนะ เป็นลิงจักจักครับ ที่เป็นป่านะ โลมเทนะครับ
Bow before my beauty.
เมดเขาคือแรดครับผม อ่ามา อุ้ยเขาใช้ flicker แล้วครับ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เอาที่มาสิมา ทีมเราเก่งเพราะรุมครับผม อือหือ เอาให้ยับครับ เอาให้ยับ เอาให้ยับนะ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยก่อนครับ
นี่เขาได้นกเฉยเลย
อ่าฮะ ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอลิง เจอลิง อือหือ
Must we fight constantly?
โหแย่ แล้ว
Can't we have some tea?
อือหือ โอ้โห อือหือ โอ้ย ลีเกือบ โอ้โห ตายครับ ตายคู่ปะเนี่ย ล็อกซี่ได้ไหม ล็อกซี่ โอ้โห ล็อกซี่ถอยไม่ทัน บันดันกำลังเวทป่าอยู่นะครับทุกคน บายบาย นายไปหาบันดันเลย เพราะลิงกำลังจะไปแล้ว โอเคครับ ล็อกซี่วิ่งไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราพลาดนะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ เยี่ยมมากเวทได้ครับ สุดยอดเลย
เทนเทนเทนอยู่เทนอยู่
อ่า ระวังนะ เรามาขวางกิวก๊อตให้แล้วนะ อือหือ
มีแดดด้วยมีแดดด้วย
ตอนนี้เราอยู่กลางนะ อยู่กลางครับผม โอ้โห กิวก๊อตจะตายแล้วครับ นิดเดียว มันนั่น มันนั่น มันนั่นทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ ล็อกซี่ไม่เห็นครับ ล็อกซี่สุดยอดจริง อือหือ ล็อกซี่ไม่เห็นครับ เขาบอกให้ถอยครับ ถอยก็ถอยครับผม โอเคครับ เราต้องตอดแรดนะ ตอดมันนะครับ อุ้ยแรดมาแล้ว โอ้โห ตอนนี้หาลิงไม่เจอนะครับ ตอนนี้คิดว่าอยู่ข้างล่างครับผม
ไม่ไม่ลิงไม่อยู่แล้ว
ลิงไม่อยู่ล่างงั้นลิงก็ดักเราอยู่แล้ว ลิงอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง โอเคครับกำลัง ลงไปนะครับ
Yes, I do come here often.
แรดก็ กำลังวิ่งมานะครับผม วิ่งด้วยความเร็วแสงครับผม
ลิงลิงอยู่นะลิงอยู่
กำลังมาครับ มาด้วยกันครับ แรดก็มา ลิงก็มา โอเคครับ ลิงอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในพุ่ม
อยู่ในพุ่มเหรอ เอาดิ อื้อหือ
แล้วลงแล้ว
โดนเทนครับ โดนเทน อือหือ สองตัว เอาเลยพักพวก New Action
ถอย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 
ถอยเหรอ
ลิงมาลิงมาลิงมา
ลิงมาลิงมา โอ้โอ้ยเขาเอาว่ะ เขาเอา
ได้แล้วกันแล้วกันแล้วกันแล้ว
อือหือ
เรียบร้อย
ไม่ธรรมดาจริงๆครับทีมเรา เรื่องลุงไม่ขอให้บอกเลย
เดียวไม่สู้ครับ
คนเดียวไม่สู้ครับ คนเดียวก็ถอย เทนมานะ เราไม่เอานะครับ
Bow
แรดอยู่แรด
แรดมาแรด
before my
อยู่แรดอยู่
อยู่ถอยถอย
beauty.
อุ้ยอุ้ยเพื่อนเราเข้าครับ เข้าทำไม ใจเย็นลูก ใจเย็น มึงเข้าไปข้างในเลย
อยู่ลึกไป
ลึกก็ลึกมาก ช่วย โอ้โห ถอยได้ไหม
ต่ออยู่นะ
มานาหมดละ
อยากได้มังกรนะ
ไม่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 
แต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้แครี่ไปแล้ว
แครี่ไม่มี แครี่ไปหวั่นซะ
อือหือ ตอนนี้เราตอดแรดอย่างเดียวเลยครับผม
Must we fight constantly? Can't we have some tea?
แรดมันมา แล้วเรายืนขวางนะครับ ไม่ให้มันได้คีปนะ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งแล้ว โอ้โห ไปเลย
โอ้
โอ้โห ถอยด้วย ไม่เอาฝากไว้นะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราต้องออก ออฟเดอะมาใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวลิงตีนี่ตีตายแน่นอนครับผม โอ้โห ไม่โดนครับ ไม่เป็นไร ถอย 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 ถอยเลย อื้อหือ ได้ไหมได้
ได้ได้ได้
เฮ้ย เทน เทน ระวัง
ต่อได้ต่อได้ต่อได้ แต่ไม่รู้อยู่
โอ้โห เราดูมันจะไปทางนั้นไง ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่เข้า
อืม เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
อือหือ
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
ไปแล้วครับ ได้กิวกอนแล้วผม ถ้าเมื่อกี้เรามีฟิกเกอร์นี่เราได้ได้อีกตัวนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอให้ไปบนหรือลงล่างดี
เอามังกรเอามังกร
โอ้โห แรดมาแล้วครับ ต้อง อุ้ย ลิงมา
วิ่งมาดิวิ่งมาวิ่งมา
อือหือ โอเคครับ ฝากด้วย
ลิงลิงจะตายลิงจะตาย
เราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวลิงน่าจะมาตีเราก่อนอะเราว่านะ อือหือ คิดในแง่ดีคงไม่ตี กลับครับกลับ เมดไม่ไหวแล้วครับ เมด เมดจะตายแล้ว ไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้จะขึ้นไปบนไม่เจอลิงนะ
ไม่รู้อยู่ไหน
เราดึงบูให้แล้วนะ
เอาไปเลยก็ได้นะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาต้องต้องเอาไปเอาไป
Must we fight constantly? Can't we have some tea?
โอ้โห มันเหมือนมันจะเอากลางว่ะ
เอ้ยเอาเดี๋ยวเอาล่างเลยเพราะล่างแตกแล้ว
โอเค
เฮ้ยแลนมาแลนมาแต่น่าทันอยู่นะ
ให้ไปช่วยไหม ลิงมาเราต้องลงเราต้องลง
ลิงมาลิงมาลิงมา
เราลงไปหา กำลังลงไป
เฮ้ยลิงโดนตันลิงโดนตันเข้าได้เข้าได้เข้าได้
จะทันไหมเนี่ย
ตอนนี้สลิมเหลือเลือดน้อยมากเลย
An ally has been defeated.
ตายตายหมดแล้วตายหมด
มีคลิปไหม
Yes, I do come here
ไม่มี
โอ้โห
often.
ไม่ไหววะ อือหือ เราขวางนะครับ โอ้โห ฝากไปนะไปกลางฮะ
ได้ได้โอ้โหไม่ฟังเอาป้อมมา
เอาป้อมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปฟาร์มก็ได้
นี่เขาน่าพิกเกอร์
No one can
Your team has destroyed a
มันได้เหรอ
withstand my charms.
ถอยถอยถอยมาหน้ามาหน้าถอยเยอะเยอะเยอะ
ไหวไหม ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย โห เราเจอแล้ว อือหือ โอ้โห เกือบได้ลิงครับผม พลาด
ก่อน
โอเค ไปครับเพื่อนๆ เราลุยเลนกลางอะไรนะ เดี๋ยวเซียนหน้าที่เราคือแช่นะครับผม แช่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  แช่
และและอยู่
ลิงฮะ ลิง โอ้ยโอ้ย
Ally has been
เฮ้ย แรดอยู่นี่
เยอะเยอะเยอะ ถอยเลยถอยเลย
Before my beauty.
อือหือ ตอนนี้ล็อกซี่กำลังโดนนะ นาย ลิงอยู่แถวนี้ว่ะ โอเคครับ ไปขึ้นบน
ที่ดูหน่อย
เราขึ้นบนแล้วนะ มีคลิปเหลือไหม
มี
Must we fight constantly?
ไปเลยไปเลย เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวโซนให้
Can't we have some tea?
มาแล้วมาแล้วแค่ไว้ก่อนนะเขาจะแตกป้อม
อือหือ ไม่โดนเลยว่ะ
Has destroyed a tower.
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเข้าได้
อือหือ
ไม่ได้
โอ้โห ยับเลยว่ะ โอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้โห ลิง อือหือ ไปละ ไม่ไหวละ พอก่อนไหม
ก็
โอ้โห วาร์ปก่อนนะ
Arms.
ไปครับ โอ้โห ฆ่าได้
ข้างบนแตก
อือหือกำลังไป ถอยมาก็ได้ กำลังไป
ไม่ได้
Your tower has been destroyed.
โอ้ย อือหือ
ตาย
โอเค เดี๋ยวเรา เราไป เมื่อกี้เรา
ป้อมกลางให้แตกเลยดิเหลือแค่นั้นน่ะ
อ่ะได้ได้ ได้ มันเอา มันเอา เรา เราไปเอง เราไปกันล่างให้
Destroyed a tower.
ล่างมีคลิปไหม ไม่มีเหรอ
ล่างล่างไม่กันล่างแต่เพื่อนใครจะตายมันตาย
Bow before my beauty.
An ally has been defeated.
โอ้โห กำลังไปนาย พวกนายอย่าตายกันอย่างนี้สิ ขอร้องละกลับมา บันด้านกลับมาลูก
An ally has been
ถอย
โอ้โห
defeated.
โอ้โห เฮ้ย อือหือไม่ได้
Enemy.
เป็นไงบ้างอาการ โอเค
Enemy has been defeated.
เราไปช่วยใครโดนนะ ล็อกซี่ปะ
ระวังลิงนะไม่เห็น
ไม่เป็นไร คิดว่าไหวอยู่
ลิงอยู่บนลิงอยู่บน
อือหือ โอ้โห
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราปล่อยบันดันไป ลิงอยู่บนจริงๆด้วย บันดันไปกับเทนะ ฝากนะ
Your tower has been destroyed.
Must we fight constantly?
เดี๋ยวเราไป กับล็อกซี่
Can't we have some tea?
ระวังคูบล็อกนะ
เออเอาไปแล้วเห็นแล้ว โอเค
เอลี่ไม่เกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กู
ตอนนี้เราเงินตามอยู่นะ สามพัน ไปเอา บูบัฟมันมา
Did you just touch me? Chivalry is dead.
ใช่ มันเอาบูบัฟอยู่ โอเค เราได้ช่วยไปรับหน่อย
Who, me?
อืมได้ลิงหลัง
จะให้ไอ้นี่ไหม สตันเลยไหม เราโดนเปิดเกาะนะ อุ้ย เดี๋ยวเราโซนระยะไกลให้
ระวังมันอยู่เป็นกลุ่มโดนลิงทุบ
อืม เราอยู่ห่างแครี่อยู่แล้ว
ลิงมาอ้อมหลัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว กลับไปเอาไหม
เอา
จริงๆไปลาสเลเยอร์ไหม
<laughs> No one can withstand my
โอเคเจอแล้ว จูใต้เหรอ
โดนสตันอยู่
ถอยเถอะ มันนั่นถอย
กดมันตีไม่ทัน
อืม ใครโดน แครี่โดน
ถอยเลยถอยเลยสวยสวยปล่อยเลยไม่มีฟรีเข้าอยู่ล็อกกี้เข้าแล้ว
อืม โอเค
I do come here often.
เมื่อกี้เรากดไอ้นี่นะ qualify ล้างหมดเลยนะ โอ้โห ลิง ไอตัวนี้แหละ
Bow before my beauty.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลิงมา ลิงลิง ได้ไหม เปิดตีได้ไหม
ฆ่าลิงแล้วฆ่าลิงแล้ว
กำลังไป กำลังไป
แต่ลิงยังไม่ตายลิงไปเปิด
อ่ะ เอามันทีมเราได้ไหมแล้ว
มีคนอยู่กูมีคนอยู่กู
โอเค
ไม่เอา
เอาดาร์กเลย ให้เป็นมิสเซล
นะ
เราอันติเลยไหม
ได้ได้ลิงมันแล้วแต่
โอเค
ทำได้ได้
ไป ไป ไปยืนกลางดงนั่นน่ะดิ
Before my beauty.
ยืนเลย ยืนเลย เราไปนะ โอ้โห ล็อกซี่ ล็อกซี่เจอสี่
ไม่ไปไปเติมเลยเติมเลยค่าได้นะถ้าเติมมา
เติมอยู่ เติมอยู่ อื้อหือ ไม่ถึงว่ะ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย เรา เราปวดเลย เรา เราตามเลย เพราะว่าสลิมจะได้ จะเอาป้อมอยู่ ตามเลย ตามเลย
Your team has destroyed a tower.
ค่ายนะ โอเค ไป กลาง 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 มันได้ดาร์กเหรอ
ใช่ใช่
An enemy has been defeated.
ไปงั้นวอรวมเลย รวมเลย อือหือ ล่าง เอาไงดี
เอาเอากลางเอากลาง
เอากลางนะ
แช่
มีหมดเลย
Yes, do come here often.
กด purify แล้ว
Has destroyed a
เฮ้ย เอา ต้องเอาป้อม เอาป้อม เอาป้อม ยิงแต่ป้อม ไม่งั้นเราแพ้ เฮ้ย สุดยอด <laughs> เกือบละ สุดยอดเลยจุ โอ้อันนี้เราเล่นกับจุตาแรกของวันนี้เลยนะครับ ก็ชนะครับผม เป็นไงครับ แรงไดมอนด์แบกเรานะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมก็ commander หนึ่งหนึ่งดาวแล้วครับ
เอ็ม วี พี ซะด้วย
<laughs> นี่ เอ็ม วี พี เหรอ โอ้โห ป่าอย่างไบค์ เอ็ม วี พี นะ เราที่สามครับผม เดี๋ยวเราดูสกอร์กันหน่อยนะนี่ไบค์
We mend errors for our future.
เท่ๆเลยครับ สร้างความเสียหาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อื้อหือ อย่างเท่ไบค์ อ่า ชนะครั้งแรกของวันนี้นะครับ เยี่ยมยอด เราต้องกดไลค์ให้ทุกคนครับผม กดไลค์ไว้เลย ฟื้นของเราได้ฟื้นฟูพลังชีวิตมากที่สุดก็คือ วาร์ปกลับบ้าน <laughs> โอ้โห แต่เราได้ สิบจุดสี่ นะ ไม่น่าเกลียดนะ สิบจุดเก้า สิบจุดหก สิบจุดสี่ นะครับ โอ้โห อันนี้เราคิวหกตายสี่ assist สิบสอง ครับผม ไอเทมที่เราออกนะ เราออก Of the Magi นะครับ ที่เราออกอันนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีลิงด้วย เราจึงต้องออกอันนี้มาเพิ่มเลือดให้เรา แล้ว damage มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆตามเวลานะครับ อันนี้เรารองเท้าที่จริง ตอนนี้อาจจะออกรองเท้า ซี ซี ก็ได้ แต่ผมออกรองเท้าเจาะเกาะ เพราะว่าต้องการ damage ที่แรงครับ เพื่ออัดเทนนะ มีตัดเลือดไว้ใช้กับกิลกอสเทนครับผม บูสติ๊ก damage แรงขึ้นครับ เดเดม damage โคตรแรง <laughs> อันสุดท้าย Mask of the Hunter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจาะเกาะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ สโบกี้มาครับ ผู้ผิด สโบกี้มานะครับ อันนี้เป็นเจาะเกาะครับผม ก็มาเจาะเทนนะ damage เราทำได้แสนสองครับ เยอะที่สุดเลย ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวช่วยกดไลค์ กด Subscribe กันหน่อยนะ ตอนนี้คนติดตามยังไม่ถึงหนึ่ง เอ้ย หนึ่งร้อยคนเลย โอเคครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างในนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ